สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ohminecraft นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ยังเปิด colo อยู่ครับ ก็มีคนเข้ามาเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ อ่าเราไปชมกันเลยครับอ่านี่คือเซิร์ฟโอ้ Minecraft นะครับ
เอ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น supply ทรายก็กดอยากได้อะไรก็กดเอาเลยฮะกินได้เลย อ่ะกดขนมปังมา กิน โอเคนะ กินกินอ้าวกินไม่ได้เลยช่างมันเงินอ้าว
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
อ่าสวัสดีครับทุกคน
ครั้งเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยเฮ้ยมันเจ็บจุงเบยชะยีหนอเฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอดมินแอด
ขึ้น
โอเคคือ
<laughs> อันนี้จะมาทำอะไรกันครับเนี่ย
มารีวิว Promoteserver
ทำหมันครับทำหมัน
ชื่อแอดชื่อแอดมิน
เออ
เอ
มาเริ่มที่ดูป้ายกันเลย โอ้โห ป้าย
โอ้
ผมสร้างเองกับมือเลยนะครับ ร่วมกับ
โอ้โหไม่ยังครับ
ร่วมกับทีมงานพิงล็อกซ่านะครับ แล้วก็
เฮ้ยบินไม่ได้เอ้ย
นัทซูก้า แล้วก็นภัสนะครับ คนนี้ก็มาที่หลังครับ
บินไม่ได้
เย่เย่เย่
เย่เย่
เย่
เย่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 
เย่เย่
เจอเกมไปแล้ว
สนุกไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยตัวซีตัว
เฮ้ย
ไหม
ซี
เห็นไหมผมก็ช่วยเห็นไหมผมก็ช่วยสร้างกระดูกบล็อก
โอเคครับต่อไปเราจะไปรีวิว เอ่อเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะปาปาปาทุกคนเรามา
ปล่อยของ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ที่ไหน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 
เซเว่นอีเลฟเว่นเฮ้ย บินทำไมอ่ะ เออ ตืดๆไม่มีเสียงนะครับ ทำเองก็ได้ เออ ของใช้ด้านบนนะครับ หิน protect สองชั้นสองฮะ ยาและอาหารอยู่ข้างบน ของอะไรอยู่ชั้นบนหมดเลย อ่าไม่ใช่
โปรเทคค่ะนะคะห้าร้อยพอยต์นะครับลาพิลาซูรี่หนึ่งพันนะครับเพชรก็คือสองพันครับ
ประตูประตูหนึ่งร้อยครับประตู
โอ้โหขายถูกจังเลย
ก็เงินใช้เป็นดอลลาร์นะครับ ไม่ได้เป็น point
ก็คือ glowstone หนึ่งร้อยครับสามสิบก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวข้างล่างก่อน ก็
เบ็ด
แอดมินช็อปขนแกะก็ขายธรรมดาก็เหมือนเดิมครับ
เบ็ดตกปลาหนึ่งร้อยครับ
ชุดเพชรก็แพงหน่อยนะสองพันใครตั้งไม่รู้ครับ โคตรแพงเลย
ก็คือแอดมินคนเก่าเขาตั้งนะครับ
นั่นแหละ
ใช่ครับแอดมินเขาชื่อ
เขาชื่อว่านารงค์
เขาชื่ออะไรนะ
นารงค์
ลงเหรอ
นาลงค์นั่นแหละเขาไปเป็น โอ พี เซิร์ฟอื่นแล้วเราก็ไม่แคร์ครับก็ช่างเขาไป
โอ้ย
เรามาดูชั้นสองกันครับ ร้านขายยานะครับ ก็อันนี้ต้นหิน protect มันไม่ได้เข้ากับร้านขายยาเลยสักนิดเดียว
อืมแต่ว่าเบ็ดตกปลาร้อยเดียวเองครับ
อ๋อนี่ร้านขายยาอยู่นี่ครับอ๋อไม่ใช่ละ
นี่ไงร้านขายยา
โอเค มียาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ยาอะไรนักหนาช่างมันเถอะครับ
นี่ฮะยาเพิ่ม อี พี บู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 
ขายทั้งมะเนี่ยขายทั้งมะเนี่ย
แต่เบ็ดตกปลาหนึ่งร้อยครับ
ก็
ฮะ
shop อันนี้ก็เหมือนเดิมครับแตงโมแอปเปิลบกยาแพงหน่อยนะฮะห้าร้อยบาทโคตรแพงนะฮะ
ถูก
ฮะ
ผมเพิ่งเปลี่ยนเลยเนี่ยตอนแรกเป็นสองหมื่นกว่า
จังเลย ใช่ใครตั้งใครตั้ง
หนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาท
โอเคครับเราไป
ใครตั้ง
พี่หมู
ทับ spawn เลยทุกคน
อ่ะ
หิวใช่ปะหิวใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอเคครับ
โอ้โอ้มุนจุ
โอเคครับ
ครับโอ
งเบย
เรามาทับ
เคครับ
spawn นะครับไป ทุกคนว่าพิมพ์ warp warp พิมพ์อย่างนี้พิมพ์อย่างนี้
ไม่ต้อง warp แล้วถึงประตู
พิมพ์ว่าอะไร
นี่นะครับ นี่นะครับห้อง warp นะครับ
ไม่ใช่ครับห้อง warp อยู่อีกห้องหนึ่งครับ
ไหนล่ะ
นี่นี่ทางเข้าห้อง warp ไง
อ๋อก็เนี่ยแหละห้อง
ไหนล่ะ
warp ครับ
อุ้ย
ทางเข้าห้อง warp อันนี้ก็เป็นส่วนของตัดไม้นะครับเดี๋ยวเราเขียนป้ายอีกทีอันนี้ก็
ไอ้ตรงส่วนนี้ผมทำเองครับ
ครับผมครับทำเอง
ไปดูบ้านแอดมินกันเลยดีกว่า
เออบ้านอันนี้ยังไม่ได้สร้างเลยนะ
ไปไปไป
ไปดูอันแรกก็ได้ครับตัดไม้ทำลาย
เอา
นี่
ป่า
นี่นี่บ้านแอดมินนี่บ้านแอดมินนี่บ้านแอดมิน
นะฮะ ไปตัดไม้ทำลายป่า
อันนั้นไม่ใช่บ้านนะอันนั้นมันมันที่เซเว่นไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เซเว่นดิ
นี่นะฮะ นี่
ตรงนี้ก็ช่วยสร้าง
นี่คือบ้าน
อันนี้ก็ช่วยกันสร้างนะทุกคนเลยครับ
กันครับตอนที่
นั่นบ้านใครอะบ้านใครอะน่ะบ้านใครอะ
ลากดานนะ
เอ้ยอย่าไปดู
เฮ้ยอย่าไปดู
บ้านใครอะ
อันนี้ก็ที่ตัดไม้นะก็
อย่าไปดู
มี
แต่ประหลาดจะชัดเลยอะ
ตัดไม้ก็มาอยู่ตรง
นี่ฮะคือบ้านผมด้านขวาไม่ต้องสนใจ
ตัดไม้ตัดไม้
โอเคนะฮะบ้าน
โอเคแล้วก็ไปที่วาร์ปต่อ
โอเคนะครับ ปึ๊บ
너 자꾸 변해가. 나도 이젠 조금 지쳐가. 어. 시간이 갈수록 더 모르겠어.